พุทราสอดไส้อัลมอนด์เคลือบนมชีสลองกันเลยจ้าโหกลิ่นดีขอชิมนะ หืม <laughs> รสชาติดีใช้ได้เลยถุงหนึ่งเริ่มต้นไม่ถึงร้อยบาทตามขนาดอีกทีปะดูกัน เป็นพุทราสอดไส้อัลมอนด์เคลือบนมชีสบรรจุถุงห้าร้อยกรัมแบบนี้นะจ๊ะโดยหนึ่งถุงอ่ะเขาจะได้ประมาณสามสิบลูกแบบนี้นะจ๊ะโหอยากกินละไปลองกันเลยจ้าเปิดลองกันเลยจ้าจะเป็นเคลือบนมชีสก้อนใหญ่ๆแบบนี้จ้าส่วนตรงกลางเป็นอัลมอนด์กลิ่นดีต่างหากขอกินนะ หืมยืดอ่ะหืมใช้ได้อร่อยจ้าร
สชาติเขาจะหวานเคลือบนมชีสแบบนี้นะจ๊ะตรงกลางจะมีพุทราสอดไส้อัลมอนด์อีกทีขอกินอีกคำจ้า
หืมโอเคยืดแบบนี้ <laughs> อร่อยดีจ้า
เก็บได้หกเดือนวันผลิตชัดเจนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะกินเสร็จก็ปิดถุงให้แน่นแบบนี้นะจ๊ะฉะนั้นทยอยกินได้เรื่อยๆเลยจ้าเขามีให้เลือกสองขนาดนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบกรัมไม่ถึงร้อยบาทส่วนห้าร้อยกรัมแบบนี้ก็ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองจ้าเรียบร้อยแล้วจ้าพุทราสอดไส้อัลมอนด์เคลือบนมชีสกรุบๆแบบนี้นะจ๊ะถุงนึงเริ่มต้นไม่ถึงร้อยบาทตามขนาดอีกทีเก็บได้หกเดือนนะจ๊ะใครอยากกินของอร่อยแบบนี้กดตะกร้าเลย